แม่ทิวดีนปลงผมเตรียมบวชแล้วที่วัดดังเชียงใหม่ กำลังจะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสามแล้วสำหรับแม่ทิวดีนและลีดีคุณแม่ยังสวยล่าสุด เมื่อเวลา 16:29 น.วันที่ 28 สิงหาคม 2565 พระสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอจอมทอง เจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารอจอมทองจอ เชียงใหม่มอบหมายให้พระศรีศิลปาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร และพระไพฑูรย์พุทธสอนยุนธรรม พิธีปลงผมนาคแม่ทอทิวดีนฉันทวานิชนักแสดงพิธีกรชื่อดัง ทั้งนี้มีลีดิสรันรัตน์ภรรยาซึ่งกำลังตั้งท้องงอทายาทคนที่สามน้องดีและน้องเดมี่ลูกชาย และลูกสาวทั้งสองคน พร้อมคนใกล้ชิด ร่วมพิธีท่ามกลางประชาชนต่างร่วมอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมาก ทีมงานสยามนิวขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อแม่ที่วัดด้วยจ้า